ไร่นาสวนผสมดร.ภูปลูกปัญญาวันนี้ เห็นผลลัพธ์บางส่วนนั่นคือเรื่องของ ต้นไม้ที่เจริญงอกงามในช่วง ปลายฝนต้นหนาว ในวันนี้นะครับ ในส่วนของพืชผักสวนครัวนั้นเนื่องจากไม่มี บุคลากรมาดูแล เลยรกรุงรังพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ เราจะมีทีมงานชุดหนึ่งเข้ามา อยู่ประจำที่นี่ เพื่อจะมาดำเนินการเรื่องพืชผักสวนครัว ให้เกิดความสมบูรณ์แล้วก็จัดทำเรื่องวัชพืชต่างๆ ให้สะอาดสะอ้านมากที่สุดนะครับตลอดจนเรื่องของมะนาวแคลิฟอร์เนีย มุมด้านที่กำลังถ่ายทำเนี่ยนะครับก็ คงจะต้อง ดูแลอย่างใกล้ชิด น้ำท่าตอนนี้ครับกำลังอุดมสมบูรณ์ฮะ เราจะปลูกแปลงผักบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะจำหน่ายให้กับชุมชน แล้วก็จะมีไม้ยืนต้นตลอดจนเราอาจจะมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ แล้วก็เพิ่มเติมต้นไม้ให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความร่มรื่น ด้านนี้เป็นอาคารนะครับที่เราอยากจะทำเรื่องศูนย์เรียนรู้ โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อจะส่งเสริมให้เยาวชนของไทยเราได้รู้ตระหนักรับรู้ในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลายแปลงด้านหลังสุดนะครับ ที่เราเห็นนั้นก็จะเป็นมะละกอ มะม่วงมะพร้าวน้ำหอมตลอดจน มะนาวแคลิฟอร์เนียบางส่วนแล้วก็ยังมีส้มโอขาวแตงกวาซึ่งส้มโอขาวแตงกวานั้นคงจะต้องปรับทั้งหมดเลยนะเพราะว่า กิ่งก้านที่เราซื้อมาตอนแรกๆนั้นไม่สมบูรณ์เลยนะครับ รอบรั้วทั้งหมดจะเป็นการเลี้ยงปลา เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับที่สวนดร.ภูปลูกปัญญาก็อาจจะมาเห็นเรื่องของ ความร่มรื่นบางส่วน รอบนอกทั้งหมดจะเป็นท้องนาครับ